สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักกันนะคะ มาเก็บต้นหอมนะคะที่ปลูกไว้ เดี๋ยวนี้จะเอาไปฝากยายทวดกันนะคะ นี่นะคะที่ปลูกไว้ต้นยาวมากเลยค่ะ อันนี้ช่วงแขนนะคะ ช่วงแขนของแม่ดาว นี่นะคะประมาณหนึ่งศอกได้นะคะ อันนี้เป็นต้นหอมใหญ่นะคะ เพื่อนๆจำได้ไหม นี่ปลูกไม่เยอะค่ะ ปลูกแค่พอกินนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะถอนไป ฝากคุณยายทวดกันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆปลูกไว้กินเองนะคะ ไม่ต้องซื้อเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็ได้ กำใหญ่อยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อย่างน้อย ตรงนี้ เราก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้น่าจะประมาณสักยี่สิบบาทนะคะเนี่ยเพื่อนๆ หรืออาจจะบางที่อาจจะสามสิบบาทนะคะ เพราะว่า บางที่อาจจะขายแพงเนี่ยค่ะเพื่อนๆ กำใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะไปฝากยายทวดกัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม ทางด้านนู้นนะคะ นี่เป็นแปลงผักที่ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นอยู่บ่อยๆนะคะ มีโหระพา มะเขือเทศนะคะ ทางด้านนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะมีข้าวโพด มีแตงโมนะคะ มีต้นขี้เหล็กนะคะ นี่ มีข้าวโพดนะคะ ใบยอ นี่ค่ะเพื่อนๆ มีว่านหางจระเข้ด้วย นี่ใบกะเพรานะคะ เพิ่งมาลงใหม่ ใบกะเพราข้าวโพดนะคะ อันนี้ต้นพริกไทยนะคะเพื่อนๆ นี่ถั่วพู โอเค เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นหอม เดี๋ยวเราจะเอาไปฝากคุณยายทวดกัน วันนี้เราจะไปหายายทวดนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาชมสวนใหม่นะคะ ว่าสวนเรามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับแม่ดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ